ทุกคนกลับมาพบกับวีอีกแล้วนะคะใน B'fly lifestyle willvy ตอนนี้นะคะก็อยู่กันในช่วง willvyywhy reaction เช่นเดิมนะคะ โดยที่วันนี้เราจะมา reaction นะคะ เรื่องที่เพิ่งทำ Official Trailer ไปนะกับเรื่อง ฉันนี่แหละคือท่านขุนที่สวยที่สุดนะคะ ในพระนครหรือในสยามนั่นเอง ซึ่งเป็นเพิ่งออก อี พี หนึ่งมาหนึ่งตอนนะคะ หรือว่า I'm TheMostBeautifulCount ฉันนี่แหละคือท่านขุนที่สวยที่สุดนะคะ ก่อนที่เราจะไปดู reaction การเป็นธรรมเนียมของช่องเช่นเดิมนะคะ ขออนุญาต tie-in สินค้าเช่นเดิมนะคะกับเจ้าตัว Farm Dairy Virgie Plus ค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะคะ เป็น High Fiber ที่ช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายค่ะ เพราะวันนี้มีในมีแบบผักและผลไม้มากกว่า สามสิบ ชนิดนะคะ ทุกคนตัวนี้ก็คือรีวิวบ่อยมากนะคะ สามารถจิ้มตะกร้าได้เลยนะคะหนึ่งกล่องจะมีทั้งหมดกันสิบซอง หน้าตาซองเป็นอย่างนี้เลยวิทานบ่อยมากๆนะคะทุกคน วันไหนที่เราจะไปทานมื้อหนักหรือเรารู้สึกว่าเราแบบขับถ่ายไม่สะดวกก็จิ้มกินตัวนี้ได้เลยนะคะทุกคนเทชงกับน้ำอุณหภูมิปกติหรือว่าน้ำเย็นก็ได้นะแนะนำกับน้ำเย็นก็จะอร่อยกว่านะคะทุกคนรู้สึกสดชื่นมากกว่า หรือว่าชงกินระหว่างวันหรือกินก่อนนอนก็ได้แล้วแต่ทุกคนชอบนะคะ ใครสนใจจิ้มตะกร้าได้เลยใครดูใน YouTube สแกน คิว อาร์ ด้านนี้ได้เลยนะคะเดี๋ยววิแปะ คิว อาร์ code ไว้ให้นะคะอ่ะไม่พูดเยอะทุกคนเราไปดู reaction นะคะฉันนี่แหละคือท่านขุนที่สวยที่สุดได้นะคะ เป็น อี พี หนึ่งนะคะ ได้เลยค่ะ ฝากกดตะกร้าด้วยนะ
ให้หน่อยได้ไหมคะ ว่าซิงเกิลใหม่ของลูกเนี่ย พอจะได้รางวีรางวัลกับเขาบ้างไหม สวัสดีนะคะชีวิตฉันมันเลิศเลิศอยู่แล้วค่ะ
เลิศ ใจบายตายนะ
แล้วใช่ไหมเป็นตัวฉันทั้งตัวและใจ
This is me This is me
อยากให้รักกันตรงที่เธอ
จัดเต็มเวอร์
จำเป็นต้องเป็นเหมือนใคร เป็นไงคะเลิศไหมคะ ปรบมือสิคะปรบมือ ปรบมือค่ะ เป็นยังไงคะเจ้าคุณพ่อเลิศไหมคะ
ประเทศแสนยาของเราเนี่ยตั้งแต่ก่อตั้งมาจนถึงทุกวันนี้มีอายุสองร้อยกว่าปีแล้วในพิญญา
นายท่านครับ น้ำผึ้งบักนาวเฮ็ดให้สุ่มคอครับ
ขอบใจจ้ะ
นายท่าน นายท่านอย่าเพิ่งคิดหลายเด้อขอรับ คงสิเป็นเพราะลิจ้าก็เลยเฮ็ดให้ความคิดสับสน นายท่านกินข้าวก่อน เพื่อถ้าอิ่มแล้วความทรงจำสิกลับมา
โอ้ย ทางนี้ครับ
เลี้ยงเสือกูจะว่า
เสือบ้าชื่อโม นี่กูอยู่ดาวดวงไหนเนี่ย วรเดช เจ้าเป็นอะไรของเจ้า ทำไมเจ้าถึงเปลี่ยนไปมากเยี่ยงนี้เหมือนเป็นคนละคนกับคนที่ข้าเคยรู้จัก ข้าก็เป็นข้าคนเดิมนี่แหละ
เล่นไฟอะ ไว้หุ่นอะ
ข้าสอนเจ้ากี่ครั้งแล้วไม่รู้จักจำ
อะไรเบอร์นั้นอะ
ว่าอย่าเล่นกับไฟ
ดุเหมือนเดิมเลยนะท่านพี่
อุตส่าห์ดันด้นมาหาข้าจากเมืองหลวง มีอะไรก็รีบว่ามา ถ้ามันเป็นเรื่องไร้สาระแล้วก็นะ
ครับ
แล้วเรื่องคดีล่ะคะ
ตอนนี้ต้องให้หน่วยนอกมารับคดีนี้ไปนะครับ ผมจะบอกตรงๆให้นะครับ เด็กเอ็นที่คุณปิ้นจ้างมาทำงานเขาทำงานผิดกฎหมาย พอเกิดเรื่องก็หนีกระจายไปกันหมด ตอนนี้หลักฐานอะไรต่างๆก็ไม่มีแต่ตามตัวก็คงยากด้วย และคุณพิน
เจดเธอรู้ไหมว่าความสัมพันธ์ของฉันกับหลวงบรรจงเป็นอะไรกันเละตุ๊เลย
จะอย่างตลอดไป
จดหมายเนี่ยบรรจงต้องเขียนให้วรเดชแน่ๆเรามีผัวสองคนเลยเหรอเนี่ยนางวอ
ในระหว่างที่ข้าหลบหนีเจ้าต้องอยู่เพื่อเป็นตัวประกันของข้า
โกศลนี่น้องน่ารักไหมข้าขอเลี้ยงน้องได้ไหม
ท่านอย่ามาเข้าบังคับขืนใจคนอื่นคิดว่าตัวเองใหญ่ครับโลกหรือไงฮะ
ตัวอะไรมาชนขาข้า
ปลาชะโดที่ข้าเลี้ยงไว้นะ
โกศล
ขอจับนอนเล่นหน่อยได้ไหม